คนที่เคารพนะครับ วันนี้อยู่กับผมก็แล้วครับ ช่อง Kingdom of Tanjiro Bon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานะครับสวดพระอภิธรรมให้กับ นายทวีแสงนาวี อายุ103 ปีนะ นี่ครับ นี่คือที่สวดพระอภิธรรมของเรานะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะต้อง อันนี้ครับ รดน้ำศพนะครับ ต้องนะครับรดน้ำศพก่อน ครับ นะครับรดน้ำศพก่อน ครับ รดน้ำศพเสร็จแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเราก็นะครับ เชิญนะครับ พระนิมนต์เจ้าห้ารูปมาที่นี่นะ ที่จะมาสวดพระอภิธรรม ครับ วิธีการสร้างพระง่ายมากเลยครับเพียงแค่เอาคน นะครับหรือว่าเอาหัวคนอย่างเดียวนะครับเอาหัวคน นะ นี่คือผมสร้างผิดนะครับ ผมสร้างเป็นสถาน สร้างเป็นอันนี้เฉยๆครับ สร้างเป็นที่นั่งของพระที่เอาไว้เวลาสวดพระอภิธรรม นะครับ นี่ครับผมก็จะเอา นี่ทำเป็นหัว ครับเป็นหัวพระเลย ก็เป็นหัว เป็นแบบนี้เลยครับ เชิญอันนี้ครับ เจ้าภาพ นะครับก็คือผมนั่นแหละเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรมนะครับ
กุศลา ยสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโส
โอเคครับหลังจากสวดพระอภิธรรมเสร็จนะครับ
มนา
ตอนนี้นะครับก็มาถึงเวลาที่เรานั้นจะต้องมา ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ จะมีทั้งหมด3ชุดด้วยกันนะครับ คนที่1ชุดที่1นะครับจะมีทั้งหมด5คนนะครับ ก็จะมีรายชื่อดังนี้นะครับ ก็คือ1คุกคุกอาร์ตเมียน2ช่องอาร์มชาแนลช่อง3เฟิร์นไม่มี ชาแนลครับ4มาโย โยชาแนลครับ และ5ช่องนะครับชื่อช่อง TH บอลนะครับ ทอดผ้าบังสุกุล ครับ เชิญพระนิมนต์เจ้าหนึ่งรูปมาทอดผ้าบังสุกุลครับ ต่อไปสร้าง ครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ
ต่อไปนะครับ ผ้าบังสกุลที่ 2 นะครับ
เตสังวูปสโมสุโข
ผ้าบังสกุลที่2จะมี5คนเหมือนเดิมนะครับ คนที่1ก็คือคุณนาย สายหยุดนะครับ คนที่2คุณช่องธงชาติไทยน้องภูมิคนที่3ธงชาติไทยชาแนลนะครับคนที่4เจชาแนล ช่องสยามแฟกนะครับสยามแฟกแปลว่าธงครับ คนที่5ก็คือนะครับ เป็น ใครอ่ะ คนที่5ก็คือ คณะกรรมการกองปราบปรามลูกเจ้าครับ เชิญวางผ้าบังสุกุลได้เลยครับ เชิญนิมนต์คุณเจ้าหนึ่งรูปมา นะครับ พิจารณาผ้า
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข
ระดับต่อไปนะครับระดับสุดท้ายแล้วนะครับคือผ้า มหาบังสุกุลนะครับ เชิญมา10คนนะครับ คนที่1ก็คือนาย10คนนะครับทั้ง ก็คือทั้ง8คนนะครับคือเราหน่วยข้าราชการ อีก8คนนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นช่องครับ ช่องที่1คือช่องผมนั่นเองช่องKingdom of Tanjiro Bon Channel นะครับ คนที่2คนสุดท้ายก็คือ อาร์ตแมนได้ทอดผ้าคนที่2ก็คือท่า มหาบังสุกุลนะครับ ว่าเขาคือช่องดัง เชิญนิมนต์เจ้าหนึ่งรูปครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข
หลังจากเราทอดผ้าเสร็จแล้วนะครับ ผมนั้น ก็จะ เคารพพระศพนายทวี แสงนาวีครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการฌาปนกิจศพนะครับ ก็จะมีการสวดพระอภิธรรมครับ คือมี นายณัฐรงค์ แสนนาวี และครอบครัวพี่ชายเขานะครับ หลังจากพระสวดพระอภิธรรมเสร็จนะครับ ผมก็จะถวาย อันนี้ครับ ผมก็จะถวายอาหารนะครับ อาหารวันนี้จะเลี้ยงซุปเห็ด และก็กระเพาะปลา แล้วก็เครื่องดื่มเป๊ปซี่ครับ หรือไม่ว่าจะเอาน้ำเปล่าก็ได้ หรือว่า หาน้ำเปล่านะครับ นี่ครับน้ำเปล่า ครับ เราจะกินน้ำเปล่านะครับ ก็ท่านนั้นเป็นสงฆ์นะครับ กราบพระสงฆ์สามทีนะครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับ ทำไมผมถึงสร้างที่บังสุกุลนะครับ เพราะว่าผมนั้นจะได้ไม่สร้างแบบนี้ครับ อยู่ใกล้ๆเอง อยู่ใกล้หน่อยๆนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะฌาปนกิจนะครับ เวลา 14 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมรับชมคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ